สวัสดีครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ ยันมา แต่จริงๆแล้วมันคือเคียวริสึสองศูนย์เก้า ดี นะครับ เจ้าตัวน้อย ตัวจี๊ดนะครับ รุ่นเล็ก แต่ว่ารอบไม่เล็กเลยนะครับ ตัวนี้ สองศูนย์เก้า ดี เอ่อ เป็นเครื่องน่าจะเข้าสู่ เข้าสู่โหมดเครื่องคลาสสิกแล้วล่ะครับ ระยะหลังนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับ มีปัญหากับคาร์บูเรเตอร์นะครับเนี่ยเห็นไหม สองศูนย์เก้า ดี มีปัญหากับคาร์บูเรเตอร์ ไม่สามารถหาอะไหล่ได้ หมายถึงชุดซ่อมนะครับ แล้วก็มีปัญหากับลูกยางดันน้ำมันไม่สามารถหาได้นะครับ ก็ถ้าต้องการกลิ่นอายเดิมของเจ้า สองศูนย์เก้า ดี เคียวริสึหรือว่ายันมา ผมเรียกเคียวริสึเลยกันเนาะ เคียวริสึ สองศูนย์เก้า ดี ถ้าต้องการความเดิม แล้วต้องการหาอะไรเกี่ยวกับผ้าปั๊มคาร์บูเรเตอร์ ลูกยางแยกน้ำมันก็ติดต่อเรามานะครับ ตัวนี้เป็นของคุณพี่ คุณพี่ณรงค์นะครับ จากพังงานะครับ พี่ณรงค์จากพังงาครับ นี่มีมาให้เราด้วย ส่งมาตั้งแต่ ยี่สิบหก เห็นไหมครับ คิวเรายาวมากนะ อันเนี้ย อ่า มีปัญหาเรื่องคอยไฟด้วยนะครับ ที่มันยาวนะครับ ณ วันนี้วันที่ สอง ตุลาคม เห็นไหม สอง เดือน เครื่องพี่ณรงค์รอ สอง เดือน แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง อ่า เราหาคอยไฟไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราแก้ปัญหาเรื่องคอยไฟได้แล้วนะ ดูปัญหาก่อน ปัญหาที่พี่ณรงค์แจ้งมาว่า อ่า ให้เราเช็คคาร์บูเรเตอร์ ท่อคอน้ำมัน ลูกยางปั๊มน้ำมัน แล้วก็คา อ่า สายเร่งเครื่องนะครับ เครื่องของพี่เขาบอกว่าวางไว้หลายเดือนแล้วอยากซ่อมให้ใช้ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนได้ยิ่งดี หมายถึงว่าคาบู คอท่อน้ำมัน แล้วก็ลูกยางดันน้ำมัน หรือจะให้เรา ดี ไอ วาย ยังไงก็ได้นะครับ โอเคครับ พี่ณรงค์นะครับ จากตะกั่วป่าพังงาครับ ก็เข้าใจ เข้าใจพี่ณรงค์นะครับ ผมว่าพี่ณรงค์อยากได้เดิมๆกลับมา แต่ว่าทิ้งท้ายมาให้เราว่าถ้ามันไม่โอเคเนี่ย ให้เราสามารถ ดี ไอ วาย พวกนี้ได้นะครับ แต่เราสามารถเอากลิ่นอายเดิมกลับมาได้ เราเปลี่ยนลูกยางดันน้ำมันใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Marten นะครับ ตรงรุ่น สองศูนย์เก้า ดี เราเปลี่ยนชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์ใหม่ก็เป็นของ Marten เช่นกันนะครับ ฝาถังน้ำมัน มันรั่วนะครับ แล้วก็มันคนละเกลียวกัน เราก็เอาฝาถังน้ำมันที่ร้านเราใส่ให้เข้าไป คุณพี่บอกว่าต้องการให้เราแก้ที่สายเร่ง แต่จริงๆแล้วความหมายก็คือสายเร่งเนี่ย มัน มันมีสายสวิตช์ดับมาด้วย เวลาใช้งานต้องมาดับที่สวิตช์นี้ เป็นสวิตช์คู่ตัว คุณพี่บอกว่า อ่า ใส่ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง มา หมายถึงมือเร่ง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง และมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ ต้องการจะดับตรงนี้ได้ด้วย เราก็ทำการจัมสายไฟคอยกับสายไฟ สายไฟสายลบนะครับ สายบวกคอยกับสายลบที่ต่อกับกราวมาให้นะครับ ก็สามารถดับได้ทั้งที่เดิม แล้วก็ดับได้ที่ใหม่ด้วย เปิดปิดได้นะครับ เรายังไม่ได้ใส่คลัตช์กลับเข้าไปเดี๋ยวเราจะลองเครื่องนะครับ จริงๆเรา teaser เกลียวคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ชุดซ่อม อ่าชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์น่าจะอยู่ในกล่องนะครับ เปลี่ยนนานแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ยังเป็นคลัตช์แท้อยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยใส่กลับตอนที่ส่งคืนคุณพี่นะครับ ก็ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีผ่าเครื่องนะครับ ไปทำความสะอาดคราบเขม่านะครับ ผ่าท่อนบนออก ไม่ได้เก็บรูปไว้ต้องขออภัย ผ่าด้านบนออกนะครับ แล้วก็แซะเอา เอาคราบเขม่าออกนะครับ แล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือท่อไอเสียของพี่ณรงค์เนี่ย หูจับตัวนี้มันขาด หูจับปกติมันจะมีหูจับร้อยมาจับกับน็อตตัวนี้ของฝาสตาร์ทนะครับ เราจึงใช้แผ่นสแตนเลสบางๆนะครับ แล้วก็ ใช้รีเวทย้ำยิงเข้าไปนะครับ เพื่อจะต่อเนื้อออกมาแล้วก็มาจับตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีสิ่งแปลกปลอมโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะจับสามตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ มันก็จะมั่นคง นะ โอเค มาฟังเสียงกัน ครับ จริงๆแล้วก็ดูเร็วคลิปก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ โอเค แต่ว่าคลิปนี้มาดูเพิ่มเติมว่าเรา เราสามารถดับสวิตช์ได้สองที่นะครับ เช่นการการใช้งานคาร์บูเรเตอร์ของ สองศูนย์เก้า ดี นะครับ ไม่ว่าจะตีตรายันมาหรือว่าตีตราเคียวริสึมานะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางน้ำมันจะมีวาล์วทางเดียวอยู่ในไอ้กระปุกกระปุก สีดำๆเนี่ยครับ เวลาเราแยกปั๊บมันก็จะดันน้ำมันเข้าไปนะครับ เวลาเราปล่อยมันก็จะดูดอากาศกลับเข้ามา ตัวนี้เขามีกลไกเติมอากาศอยู่ที่นี่แล้ว นะครับ วาล์ว วาล์วเติมอากาศไม่ต้องกลัวว่ามันจะอับอากาศและจ่ายน้ำมันไม่ได้นะครับ มันมีอากาศแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ อ่ะโอเค คราวนี้อ้อลืมไป ไอตัว ตัวสายตัวเนี้ย เราเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ สายที่จะอับอากาศตัวเนี้ยนะครับ ของเดิมก็มันรั่วนะครับทำให้อากาศรั่วเวลาเวลาใช้งานเนี่ย มันไม่ใช่อากาศรั่วอย่างเดียวน้ำมันก็กระเด้งขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูการใช้งานนะครับ เราก็แยกน้ำมันปกตินะครับ แยก แยกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะมีความรู้สึกว่าแยกตอนแรกมันจะดังพรืดพรืดพรืดสัมผัสได้ว่าน้ำมันวิ่งเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ แล้วมาโอกาสหนึ่งมันจะแยกไม่ไป มันจะตึงมาก พอตึงมากก็ตัวนี้ครับ มันจะเขียนว่า push นะครับ ตรงนี้มัน ออกแบบมาให้เรากดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู และดูน้ำมันนะครับ มันจะมีน้ำมันคืนออกมา น้ำมันส่วนเกิน ปึ๊บ เห็นไหมครับ ไหลออกมาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ก็คือน้ำมันส่วนเกินที่เราแยกเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์เนี่ย ตัวนี้มันไม่มีช่องทาง อ่า ไม่มีช่องทางที่จะให้น้ำมันส่วนเกินกลับมาในถังเหมือนกับ คาบูเจ็ดหกเจ็ดเหมือนกับเคียวแปดร้อยอะไรพวกนั้นที่มันสามารถวนน้ำมันกลับมาได้เองนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แยกน้ำมันขึ้นได้อย่างเดียว แต่พอเต็มเนี่ยมันอั้นปั๊บเนี่ยเราต้องกดระบายออกทีนึง การกดระบายเนี่ย มีประโยชน์สองอย่าง หนึ่ง อ่า ลดการท่วมของน้ำมันที่จะวิ่งเข้าไปข้างใน สอง เป็นการเช็คว่าน้ำมันเข้าไปในระบบหรือยังนะครับ โอเคมาสตาร์ทกัน คราวนี้มันมีสวิตช์แล้วเราก็ต้องเปิดสวิตช์เหมือนกับ อาร์ บี ซี ครับ กดลงนะครับ ลองสตาร์ท ลองไม่โชกดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ นี่ทำให้ดูกรณีที่เราแยกน้ำมันตึงมากๆนะครับ ตึงมากๆเนี่ยน้ำมันมันมีโอกาสที่จะท่วมข้างในได้นะครับ การท่วมที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากที่เราแยกน้ำมันเข้าไป แล้วก็ไปอัดอยู่ข้างในน้ำมันที่ถูกอัดเนี่ยพอเครื่องติดปั๊บมันก็ฉีดปูดเข้าไปในปริมาณที่เยอะกว่าปกติ อันนี้คือลักษณะของของการทำงานของคาร์บูเรเตอร์ ถ้าเราทำความเข้าใจมันอ่ะมันจะสตาร์ทไม่ยากครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันเรื่องระบบกลไกพวกเนี้ยก็จะจะงงๆหน่อยนะครับนะ เมื่อกี้มันติดแล้วนะครับ แสดงว่าน้ำมันมันเริ่มมันเริ่มเข้าไปไอ้ที่มันจะท่วมอย่างที่ผมบอกเนี่ย มันคงหายท่วมแล้วนะครับ เราก็จะไม่โชว์มันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทนะครับโอเคมันก็จะติดได้แล้วนะครับ และมันก็นิ่งด้วยนะครับ นิ่งหมายถึงรอบนิ่งนะครับ ไม่ใช่อาการเครื่องนะ เครื่องมันกระโดดอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะมีการจุดระเบิดของลูกสูบนะครับ ผมจะดับเครื่องที่เดิม ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้นะครับ มันยังดับได้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็ดับได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง กดลงมาที่สัญลักษณ์สตาร์ทเครื่องครับ จับเครื่องสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องตรงนี้ให้ดูนะครับ อ่า ก็สามารถดับได้ทั้งคู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเราจ้ำสายคอยออกมาแล้วนะครับ เอ่อ สายสัญญาณสวิตช์จากคอย อ่า ไม่ใช่จ้ำสายคอยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทแล้วไปเร่งรอบเครื่องดูว่าเจ้านี้มันจี๊ดแค่ไหนครับ เปิด สตาร์ท โอเค ดับเครื่องนะครับ เราก็ เอ่อ ถามว่าแค่นี้เพียงพอกับการตัดหญ้าไหม จากความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกจริงๆเนี่ยผม ผมก็ไม่ได้คุกคีกับเจ้านี่ตอนที่เป็นเครื่องตัดหญ้าจริงๆหรอกนะครับ หมายถึงว่าที่มีตัวพร้อมตัวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะมากับหัวนะครับ ก็มีตัวเดียวที่ส่งมาทั้งหัวทั้งหางเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาไปตัดหญ้าเนี่ย พิษสงมันจะหนักแค่ไหน มันจะเจ๋งแค่ไหน หมายถึงว่าหมายถึงว่ากำลังเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับ แต่ด้วยจากที่เราสัมผัสรอบ เครื่องนะครับที่ยังไม่มีโหลดของหางตัดหญ้าเนี่ยผมว่ามันไม่ธรรมดานะเจ้า สองศูนย์เก้า ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้ยิน พี่ๆในวงการนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เขาไปแปลงใส่เป็นคาบูวาโบเจ็ดหกเจ็ดทรงเจ็ดหกเจ็ดนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยอันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งและที่สำคัญ ผม ผมงงมากว่าตัวเนี้ย เขาเอาไปตัดข้าวดีดได้เนาะผมว่าเฮ้ยมันมันสามารถไปขับเคลื่อนใบตัดข้าวดีดที่ยาวแบบยาวเป็นแขนๆได้ด้วยนะครับก็ยังไม่เคยเห็นนะครับแต่พี่ๆที่เป็นแบบ อ่าเขาเขาไงเขาอยู่ในวงการมาก่อนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเฮ้ยลูกค้าเขาไปตัดข้าวดีดได้นะสองศูนย์เก้าก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับกับ ข่าวสารที่ได้ยินมาว่า สองศูนย์เก้า ดี ไปใส่ใบมีดตัดข้าวดีดและสามารถตัดได้นะครับด้วยน้ำหนักที่มันเบา นะครับและรอบที่มันเยอะขนาดนี้มันคงเป็นไปได้นะครับโอเคก็เอามาฝากกันท่านใดที่หาชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ ลูกยางแยกน้ำมันพวกนี้นะครับรวมถึงเจ้าถังน้ำมันของใหม่ สองศูนย์เก้า ดี ด้วยก็ทักเข้ามาครับเรามีจำหน่ายนะครับขอบคุณพี่ณรงค์ด้วยนะครับที่ส่งเครื่องมาให้เราดูแลนะครับจาก ลืมแล้วจากตะกัวป่าพังงานะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามให้กำลังใจกับร้านลูกชายหมอใจเครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจลาไปเท่านี้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ